I don't believe in love, hey, hey. If I want something, I got it, hey, hey. Oh baby, I don't need.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับสำหรับผลการแข่งขันฟุตบอลในการแข่งขัน ACL ครั้งนี้นะครับยาโฮดารุนทักซิมนะครับสามารถเอาชนะทีมอุนซานอุนไดไป 2-1 นะครับโดยการทำประตูของเลอันโรในนาทีที่ 5 และจุนมาโนะนะครับมายิงตีเสมอได้ในนาทีที่ 6 นะครับ แต่นะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยนาทีที่ 90+4 นะครับพักยองอูทำเข้าประตูตัวเองนะครับแล้วก็จบเกมไปในที่สุดนะครับ ส่วนในคู่ที่2ครับทีมจากไทยของเราเนี่ย บีจี ปทุมนะครับเสมอกับชุนนำรากอนนะครับก็เกมนี้เนี่ยนะครับชุนนำเนี่ยเล่นตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับนะโอกาสยิงเข้ากรอบเนี่ยน้อยทั้ง2ทีมเลยนะครับแล้วก็มีบางจังหวะนะครับเราเกือบพลาดเหมือนกันนะครับแต่เปอร์เซ็นต์การครองบอลของ บีจี ปทุมนะครับครองบอลได้เยอะกว่าถึง 65% เลยนะครับ และเรานะครับไปฟังคอมเมนต์เกาหลีแล้วก็ชาวอาเซียนกันครับหลังจากผลสกอร์ทั้ง2เกมนะครับโดยเรามาเริ่มกันในนัดที่อุนซานนะครับแพ้ยาโฮไปนะครับ โดยชาวเกาหลีคนนี้นะครับได้มาเมนไว้ว่า เหลือลีกและ FA ครับและผมคิดว่าเรายังมีอะไรต้องทำอีกมากต่อไปครับ คุณทำงานหนักในความร้อนกลับมาอย่างระมัดระวังแล้วมาโฟกัสที่ลีกกันดีกว่า และในเมนต่อไปครับชาวเกาหลีใต้คนนี้นะครับได้มาเมนไว้ว่ามันโชคร้ายจริงๆแต่ตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะโค้งคำนับ โปรดกลับมาเร็วๆนี้พักผ่อนให้เพียงพอ และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแข่งขันลีกที่กำลังจะมาถึงคุณทำได้ดีมากในสภาพแวดล้อมที่ย่ำแย่ แล้วก็มีชาวมาเลนะครับมาตอบใต้เมนนี้ว่า หากทีมคุณเป็นมืออาชีพคุณต้องเล่นได้ในทุกสภาพแวดล้อม ต่อไปครับ มันดีแล้วโฟกัสลีกได้เต็มที่แล้วเตรียมลุยลีกกันดีกว่า ต่อไปครับ อย่าท้อถอยฉันรู้ว่ามันจะดีขึ้นในอนาคต และในเมนต่อไปครับชาวเกาหลีคนนี้ครับมาเมนว่า นักเตะเราทำงานหนักแล้วแมตช์นี้กรรมการห่วยแตกมาโฟกัสลีกและ FA คัพกันเถอะแต่ในเมนต่อไปนะครับชาวเกาหลีคนนี้นะครับได้มาเมนไว้ว่า ผลลัพธ์มันน่าผิดหวังขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ และในเมนต่อไปนะครับชาวเกาหลีคนนี้นะครับได้มาตำหนิผู้ตัดสินว่า ถ่มน้ำลายในการตัดสินของผู้ตัดสินคนนี้แล้วก็เช่นเดียวชาวเกาหลีอยู่นี้นะครับได้มาเมนไว้ว่า โกรธผู้ตัดสินจริงๆมันน่าเสียดายที่เราไม่สามารถผ่านเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายได้แต่คุณทำงานหนักแล้วเราสามารถทำได้ดีกว่าในอนาคต ดังนั้นอย่าท้อแล้วไปกันเถอะโฟกัสเกมในลีกฉันรักทีมของเราต่อไปครับ เล่นบอลยาวกับทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันบ้าไปแล้ว เมนต่อไปครับแพ้ทีมจากอาเซียน2นัดนี่ทีมเรารอ และไปที่เม้นต์ของอาเซียนเลยครับก็ชาวมาเลเซียวันนี้นะครับได้มาเม้นไว้ว่า ฉันน้ำตาไหลเมื่อ JDT ทำประตูชัยในนาทีสุดท้ายสปิริตของมาเลเซีย ต่อไปครับ มาเลเซียอันดับหนึ่งของกลุ่มเหนือทีมอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นคาวาซากิฟรอนตาเล่และทีมจากเกาหลีใต้ เราสร้างประวัติศาสตร์ในวันนี้ขอบคุณชาวอาเซียนที่สนับสนุน JDT และในเม้นต่อไปนะครับมีคนไทยมาเม้นว่า JDT มาแรงมากยินดีด้วยจากประเทศไทย แล้วก็มีชาวมาเลเซียอีกคนนะครับมาตอบกลับเม้นคนไทยนี้ว่า ทีมจากอาเซียนทีมต่อไปที่เข้ารอบ16ทีมคือ บีจี ปทุม ฉันเป็นแฟนชาวเวียดนามขอแสดงความยินดียาโฮดารุนทักซิม ที่ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่ม AFC Champions League 2022 ฉันน้ำตาไหลหลังจากยาโฮยิงในนาทีสุดท้าย เม้นต่อไปครับ ACL 2022 ยาโฮนั้นน่าตื่นตาตื่นใจฉันดีใจและภูมิใจมาก JDT และ BG ปทุมความภาคภูมิใจของอาเซียน ต่อไปครับโดยชาวเวียดนามวันนี้ครับมาเม้นไว้ว่า ยินดีด้วยคุณอาจถูกประเมินต่ำไปในตอนแรกแต่คุณสามารถเอาชนะคุณสารได้2ครั้ง คุณก็คู่ควรกับอันดับหนึ่งในกลุ่มแล้ว และในเม้นต่อไปครับมีชาวมาเลเซียมาเม้นอีกนะครับ มันเป็นเกมที่ดีมากประตูในนาทีสุดท้ายน้ำตาไหลเลย และไปกันที่นัดที่บีจีปทุมนะครับเสมอกับชุนนำรากอนนะ ก็ชาวเกาหลีคนนี้นะครับได้มาเม้นไว้ว่า ทุกคนทำงานหนักทั้งที่ตารางการแข่งขันทั้งแน่นและอากาศร้อนทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัยนะ ต่อไปเลยครับ ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ของชุนนำจบลงที่นี่ ฉันขอขอบคุณทีมของเราที่ไม่ยอมแพ้แม้อยู่ในประเทศที่มีอากาศร้อน ตอนนี้ฉันหวังว่าจะได้กลับมาโฟกัสที่ลีกอีกครั้งต่อไปครับ แม้ว่าจะตกรอบไปแล้วแต่การป้องกันของผู้เล่นทั้ง10คนก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เล็กน้อยแต่คุณทำได้ดีมากแต่ได้โปรด คุณไม่ควรเล่นแบบนี้ในลีกต่อไปครับคุณทำดีที่สุดแล้ว บีจีปทุมเป็นทีมที่ดีจริงๆต้องยอมรับ และไปที่คอมเมนต์ชาวอาเซียนนะครับโดยชาวเวียดนามนี้นะครับได้มาเมนไว้ว่า บอกได้เลยว่า BG แค่โชคดีที่ได้อยู่กลุ่มนี้เพราะอ่อนทุกสโมสร และก็ยังโชคดีที่ไม่มีสโมสรจากวีลีกในกลุ่มนี้ แล้วก็มีชาวไทยนะครับมาตอบกลับเมนนี้ว่าทีมจากเวียดนามแข็งแกร่งมากเช่นฮองยาลายเวียดเทลและฮานอย FC ก็คนไทยวันนี้นะครับน่าจะมาประชดนะครับ เม้นต่อไปครับมีชาวมาเลเซียมาเม้นว่า ทำดีมาก บีจีปทุมจากมาเลเซีย และในเม้นต่อไปครับมีชาวอินโดนีเซียครับมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าสโมสรอาเซียนตอนนี้ดีมาก พวกเขาสามารถชนะสโมสรจากเกาหลีและญี่ปุ่นได้ต่อไปครับ ทีมจากมาเลเซียและไทยเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียนในเวลานี้ และไปที่เม้นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวมาเลเซียนี้ได้มาเม้นไว้ว่า ทำดีมากสโมสรไทยบีจีปทุม ทีมจากอาเซียนมักถูกประเมินต่ำเสมอและเราแสดงมันให้เห็นแล้วจากมาเลเซีย ครับก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับผลการแข่งขันทั้ง2นัดนะครับ มีความรู้สึกกันอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับก็เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ